เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนอุทยานแห่งชาติแม่วงก์ถูกกระทิงป่าขวิดได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา นายศรีวิชัยพนักงานอุทยานแห่งชาติสังกัดอุทยานแห่งชาติแม่วงก์ได้ปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนบริเวณป่าเขาโบสถ์ซึ่งถือเป็นพื้นที่ใจกลางของอุทยานแห่งชาติแม่วงก์จังหวัดนครสวรรค์โดยนายศรีวิชัยทำหน้าที่เป็นพลลาดตระเวนหน้าเดินนำหน้าทีมประมาณ ยี่สิบ เมตร เพื่อสำรวจเส้นทางและแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าโดยขณะที่นายศรีวิชัยเดินผ่านจุดโค้งของเส้นทางลาดตระเวนได้เผชิญหน้ากับกระทิงป่าตัวหนึ่งที่กำลังนอนพักอยู่หลังขอนไม้ใหญ่ในระยะประชิดทำให้ไม่สามารถหลบหลีกได้ทันและด้วยสัญชาตญาณของกระทิงที่ตื่นตกใจและมีพฤติกรรมก้าวร้าวจึงพุ่งเข้าทำร้ายนายศรีวิชัยทันทีส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดลึกบริเวณก้นด้านขวาหนึ่งแห่งทีมงานได้ร่วมกันปฐมพยาบาลและเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากจุดเกิดเหตุได้อย่างปลอดภัยพร้อมนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมตาบงเบื้องต้นพ้นขีดอันตรายแล้วแต่เนื่องจากบาดแผลค่อนข้างลึกอาจจำเป็นต้องได้รับการรักษาเฉพาะทางจึงมีการส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ทางด้านนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้สั่งการให้ดูแลและช่วยเหลือเจ้าที่ผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่และดีที่สุดทั้งในด้านการรักษาพยาบาลและสวัสดิการต่างๆ